มาตรการให้ความช่วยเหลือเรื่องของภาคครัวเรือนกันบ้างนะคะ เรื่องของหนี้ภาคครัวเรือนที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางด้านของกระทรวงการคลัง ธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทย ได้เปิดโครงการคุณสู้เราช่วยนะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพนั้นพร้อมสนับสนุนมาตรการแก้หนี้ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คุณชาติสิริโสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพระบุว่าธนาคารมีความพร้อมในการสนับสนุนมาตรการต่างๆของภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงการคลังรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ได้ออกโครงการคุณสู้เราช่วย ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารเองก็มองพื้นฐานสำคัญของมาตรการดังกล่าว ในการลดภาระหนี้ของลูกค้าลง โดยการพักหนี้ สาม ปี ซึ่งมองว่าเป็นการช่วยให้ผู้ประกอบการลดภาระ สามารถเดินหน้าธุรกิจต่อไปได้ซึ่งคาดว่าจะมีลูกค้าในส่วนของธนาคารกรุงเทพที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือในโครงการดังกล่าวเช่นเดียวกันค่ะ
เราก็สนับสนุนนโยบายต่างๆของทางการทั้งกระทรวงการคลังและก็ทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยก็หาทางที่จะให้ลูกค้าสามารถขยายตัวได้อย่างยั่งยืน แล้วก็หาทางที่จะลดภาระหนี้ต่างๆของเขาออกไปนะครับ แล้วก็รวมถึงให้สินเชื่อเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถมีสภาพคล่อง และก็ดำเนินธุรกิจในธุรกิจต่างๆที่ขยายออกไปให้ได้ พื้นฐานสำคัญของคุณสู้เราช่วยเพื่อหาทางที่จะลดภาระหนี้ลงให้ได้เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยหนึ่งปีปีที่สองและปีที่สามก็เป็นการช่วยลดเงินต้นลงทำให้ผู้ประกอบการจะได้สามารถที่จะเบาตัวลงและหลังจากนั้นจะได้สามารถยืนได้ด้วยตนเองให้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีที่ทางการได้ริเริ่มนะครับ
เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับ ส่วนท่านที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพก็ลองปรึกษาทางธนาคารกันดู